ส่วนคุณซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม นะเดินทางลงพื้นที่หาดใหญ่ แล้วก็เอามีเจ็ตสกีสามลำ นี่ นะแล้วก็มี
ผ้าห่ม สิบสองกระสอบ
ผ้าห่ม สิบสองกระสอบเหรอ
ค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบ ผืน
โอ้ใช้ได้เยอะเลยอะ
อืม
ศูนย์พักพิงฮะเหมาะเลย นะนี่ฮะขนไปด้วย นะแล้วพอไปถึงก็จะมีคนขับเจ็ตสกีที่เชี่ยวชาญไม่ได้มีแต่เจ็ตสกีไง
ค่ะ
เนี่ยเมื่อสักครู่คุณซาบีดานะ เนี่ยไปถึงแล้วอันนี้ไปถึงแล้ว มีสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยพานักเจ็ตสกีทีมชาติ ลงพื้นที่ไปด้วย
ค่ะ
คือที่บางแห่งเขามีเจ็ตสกีให้แต่ไม่มีคนขับอะแต่อันเนี้ยมีคนขับไปด้วย
ไม่มีคนขับ ใช่
นะ ไปแล้วก็เร่งทำงานแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ ทุกท่าน นะพี่น้องประชาชนรวมถึงผู้ปฏิบัติงานขอให้เข้มแข็งปลอดภัยเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน นะอันนี้รัฐมนตรีวัฒนธรรมนะ